สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
แนะนำตัวให้ผมนิดนึงครับพี่ก้าน
ครับผมชื่อก้านครับชื่อก้าน ก็อยู่ตำบลถ้ำอำเภอตะกั่วทุ่ง
ครับผม
พังงาครับผม
ครับ
อ่า
เมื่อกี้ อยากจะให้ผมมาดูต้นเนี้ยมันเป็นยังไงฮะพี่ก้านลองอธิบายดิครับ
เอ่อต้นนี้เดิมทีตั้งแต่แรก ไม่ไม่เคยมีลูก
อืม
ไม่เคยออกทลาย
อืม
ก็สังเกตดูจาก จากใบตรงนี้นะครับ ทางใบตรงเนี้ย ระยะอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ถ้าชาวสวนจะรู้เลยว่าไม่มีทลายแน่นอน
อืม
อ่า ตั้งแต่บำรุงมา
อืม อืม
ก็ ออกทลายมาเยอะนิด ตัดขายไปสองรอบแล้วครับ
อืมคือพูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยไม่เคย ได้แทงขาย
ไม่เคยได้แทงขาย
ไม่เคยได้แทงขายตอนที่เราใช้ปุ๋ยธรรมดาอย่างนี้แล้วกันปุ๋ยปกติ
ครับผม ครับ
มัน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 ไม่สมบูรณ์อะเนาะ
ครับผม
อ่ะแต่ทีนี้หลังจากมาใช้ปาล์มดีใส่ไปกี่รอบ ถึงได้แทงขายครับ
อันนี้น่าจะสัก สองถึงสามรอบนะก็ใส่ใส่พร้อมกันกับกับทุกต้น
สองถึงสามรอบ
เพราะว่าต้นอื่นก็สูงสูงกว่านี้แล้ว
คือคือที่เรามาดูต้นนี้เพราะต้นนี้มันเป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์ไม่ปกติเลย
ครับใบ
ซึ่งมันมัน
ใบมันจะงอใบหงิก
อ่า
งอ
อ่าแล้วพี่ก้านประทับใจตรงที่ว่า คือพอมาใช้ปาล์มดีแล้วมันแทง นกออกมาแล้วมันมีทลายให้แทงขาย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใส่ไปสามรอบพี่ก้านใส่ ต้นต้นนี้ใส่ครั้งละกี่ช้อน
อันนี้จะเยอะกว่าปกติหน่อยสัก สามประมาณสามถึงสี่ช้อนเล็ก
อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าต้นที่มันปกติเราก็ใส่ปกติ
อ่า ครับ
ต้นที่มันมีปัญหาเราก็ใส่เยอะหน่อยเพราะมันขาดมากกว่าคนอื่น
ครับ
มันไม่สมบูรณ์ โอ้โห
แต่แนวโน้มดีขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
นี่นะผมให้ดูใกล้ๆนะพี่ก้านบอกว่าเมื่อเมื่อกี้นี่คือแทงไปแทงไปหลายรายแล้วนะครับแทงขายนะฮะแล้วก็ไอตัวใหม่ก็เริ่มมาแล้วนะครับนี่
อ่า
นี่ นี่มีรอบคอเหมือนกันนะพี่ก้านนะ
ครับผม
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ
อ่า
นี่ โอ้โห นี่เลยฮะอ่ะผมวนให้อีกรอบเลย นี่แหละฮะ อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่ก้านฝากนิดนึงครับพี่ก้านว่า เอ่อ พี่ก้านประทับใจในส่วนของปาล์มดีเนี่ยตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม คิดว่านะส่วนตัวก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เอ่อ ทางเลือกใหม่ของเกษตรกร
ครับพี่
เพราะว่าลดต้นทุนลด เอ่อเวลา
ครับ
อ่าก็ สามารถ ใช้ได้แล้วได้ผลดีกว่า ปุ๋ยสูตรที่เราใช้เคยใช้ต้องต้องลองลอง
ครับ
ลองเปลี่ยนครับผมลองเปลี่ยนแนวใหม่ไหม
ครับ อันนี้คือ คือพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ครับผมใช่
ไม่ได้เชื่อโฆษณาไม่ได้เชื่อคนขายไม่ได้เชื่อใครเลย
ไม่ไม่เชื่อผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะก็ก็มาก็มาเจอ
ครับ
อ่าครับผม
โอเคขอบคุณพี่การมากครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ